ออกจากมหาลัยตั้งแต่อายุ สิบเก้า เพราะว่าที่บ้านยากจน วันไหนที่ลูกค้าไม่เข้าร้านก็คือไม่มีเงินกินข้าวเหมือนเดิม ห้า เดือนรับแล้ว สี่แสนกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสไปซ์นะคะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะสไปซ์ทำงานประจำนะคะ ลาออกจากมหาลัยตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี เพราะว่าที่บ้านยากจน แล้วก็หนี้เยอะ ก็เลยตัดสินใจว่าออกมาทำงานช่วยที่บ้านดีกว่าค่ะ ก็เลยขึ้นมาที่กรุงเทพ งานแรกที่สไปซ์ทำก็คือทำงานโรงงาน รับค่าแรงขั้นต่ำก็วุฒิมหกนะคะ สามร้อย บาท เดือนละ เก้าพัน รู้สึกว่ามันไม่พอ ก็เลยหาที่ใหม่ไปเรื่อยๆ ก็เปลี่ยนงานมาหลายที่นะคะทำงานในห้าง เปลี่ยนมาทำงานบริษัท แล้วก็ทำงานเป็นเสมียนคนจีนช่วงที่สไปซ์ทำงานบริษัทนะคะ รู้สึกว่ามันจำเจค่ะ ก็ไปขายเสื้อผ้าที่ตะวันนา คือไม่มีคนเดินเลย ไม่มีคนซื้อเลย ก็รู้สึกผิดหวัง มีโอกาสได้ไปเรียนเสริมสวย พอสไปซ์เรียนเสริมสวยจบ สไปซ์ก็เลยไปหาทำงานอีก ทำงานเพื่อเอาค่าค่าแรงจากงานประจำมาจ่ายค่าเช่าร้าน วันไหนที่ลูกค้าไม่เข้าร้านก็คือไม่มีเงินกินข้าวเหมือนเดิม วนลูปแบบนี้ก็เลยคิดว่ามันต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้ ถ้ามีโอกาสสไปก็อยากจะพาตัวเองเข้าสู่ออนไลน์ เพราะเห็นคนนั้นคนนี้ทำได้ ก็เลยไปสต็อกของมา สุดท้ายก็ของกองที่บ้านขายไม่ได้ ก็เลยคิดว่าคงไม่เอาออนไลน์ แต่ว่าสไปมาเจอพี่คนนึงค่ะ ในเฟซชื่อพี่ต่ายนะคะ สไปก็เลยตัดสินใจมาเรียนรู้ระบบของ App.DropRich นะคะ ที่สไปเริ่มต้นเข้ามา ทำให้สไปได้ออกจากงานประจำ มันทำให้สไปรู้สึกว่าคิดดีแล้วที่ออกจากงานประจำ ถ้าไม่ตัดสินใจลาออกตอนนั้นก็คือไม่มีวันนี้ แต่สิ่งที่มันเกินคาดก็คือสไปทำเจ็ดวันสไปได้กำไรกลับที่นี่ สองหมื่น ค่ะ ตอนนี้ทำมาจริงจัง ห้า เดือนรับแล้ว สี่แสน กว่าค่ะ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ความสามารถของตัวเอง คิดว่าฝันไปค่ะ ไม่คิดว่าจะทำได้ และนี่ก็คือรายได้ที่สไปทำได้นะคะ เป็นรายได้รวมนะคะ ขอบคุณระบบ ขอบคุณบอสกุมภาที่ support ทุกอย่างนะคะ สอนตั้งแต่เริ่มต้นจนสไปทำเป็นเลย จากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่เรียนไม่จบนะคะ วันนี้สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ สามารถทยอยใช้หนี้ได้ ได้เป็นนายตัวเองนะคะ ต้องขอบคุณระบบค่ะ ที่ทำให้สไปได้ได้มีวันนี้ค่ะ